สวัสดีครับผมเป็ดนะครับและนี่คือ pedpedtv นี่ผมไปซื้ออันนี้มามันคือโทโรโระกึ่งสำเร็จรูปนะครับเนี่ยเขียนว่าโทโรโระใช่ไหมซึ่งมันทำมาจากมันอันนี้เขาเรียกมันยามะอิโมะก็ไปเดินดองกี้นะแล้วก็หยิบมา60กว่าบาทอ่ะอันเนี้ยโอ้โหซองกระจึงหนึ่งเนอะแต่นี่เขียนว่าโซเดียม0มิลลิกรัมนะเรียกว่าเป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูปที่โซเดียมต่ำส่วนอันนี้เขาเอาไว้กินกับข้าวครับเนี่ยแบบนี้เลยโปะบนข้าวกินนะแล้วผมมีอันนี้ มีไข่ดิบก็คือเป็นไข่ที่เอาไว้กินดิบได้นะซื้อแบบเกรดคัดพิเศษหน่อยเดี๋ยวเรากินเลยครับคลิปนี้ไปมาแล้วก็แกะซองนะครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ดูเป็นเกล็ดๆอย่างนี้นะเฮ้ยจากนั้นก็เอาน้ำร้อนมาเทใส่ครับ50มิลลิลิตรซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าใส่เยอะไปแล้วมันดูเหลวๆนะก็คนไปคนไปเรื่อยๆจนผมรู้สึกว่ามันเหลวๆก็เลยเอาไปเข้าไมโครเวฟนะครับเข้าแป๊บเดียวเองกลับมาปุ๊บมันข้นขึ้นเยอะเลยทุกคนดูดิกลายเป็นโจ๊กแล้วอะดู มันออกข้นๆเหลวๆนะครับ ก็ผมว่าน่าจะได้แล้วนี่แล้วก็เอาข้าวมากินคู่กันเฮ้ยโทโรโระคนละอันกับโตโตโร่นะ ชื่อคล้ายๆกันแต่คนละอันกันมาก็เทใส่ข้าวเลยครับ อันนี้ผมใช้ข้าวญี่ปุ่นร้อนๆนะครับเทลงไปเลยโอ้มันจะเหนียวๆนะโปะไปก็ได้แล้ว โทโรโระโกฮัง เอามาเดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนเฮ้ยชิมแบบเปล่าๆนะ มันจะกรุบๆอ่ะไอตัวมันอ่ะมันจะกรุบๆคล้ายๆแบบมันแก้วบดครับบดละเอียดเลยแล้วก็ความยืดความหนืดนี่มันก็ไม่ยังไงนะดูเหลวๆนิดนึงอ่ะส่วนรสชาติเนี่ยเป็นรสชาติดาชิครับก็คือซุปปลาเนี่ยแหละ ไอ้กลิ่นปลาแผ่นที่มันหยึกหยุยหยึกหยุยบนทาโกยากิอ่ะกลิ่นอันนั้นแบบแรงมากแล้วก็เป็นรสชาติหลักของอันนี้เลยเวลาทำเขาก็จะเอามันเนี่ยมาบดแล้วก็ผสมกับน้ำดาชินั่นแหละก็คือน้ำซุปปลานะครับ จะบอกว่าแค่นี้ก็กินกับข้าวได้เลยนะครับ อร่อยอย่างอื่นไม่ต้องแล้วจริงๆมีไข่ดิบด้วยแต่ว่าข้าวมันไม่ร้อนครับเดี๋ยวผมเอาข้าวไปอุ่นก่อนอุ่นพร้อมกันหมดนี่แหละ เอามาอุ่นมาแล้วนะครับนี่แต่ผมว่าข้าวมันเหลือน้อยไปนิดนึงจะตอกไข่ใส่ไปมันจะแบบไหวไหมเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรจัดเลยตอกเข้าไปเลยโอ้โห ไข่แดงแตกด้วยก็เดี๋ยวเราเอาตะเกียบคนไปเลยแบบเดียวกับข้าวไข่ดิบนะครับ เฮ้ย หัวไข่มันเยอะไป <laughs> ไหวไหมเนี่ยกินได้ไหมเนี่ยแล้วก็จะให้ดีต้องมีโชยุด้วยเดี๋ยวโชยุมา ลองเกี่ยวเปล่า สุดท้ายมันคือข้าวไข่ดิบซะงั้นที่มันมีรสดาชินะ นี่ ลองใส่โชยุ นะว้าว ผมว่าผมใส่โชยุเยอะไปขอใช้ช้อนกินแล้วกัน เนี่ยผมให้ดูข้าว ไข่มันสุกนะไข่มันสุกด้วยความร้อนของข้าวแต่พอมันเริ่มเย็นเนี่ยมันไม่อร่อยแล้ว อร่อยผมว่ากินแบบไม่ใส่ไข่อ่ะกำลังดีครับเนี่ยกินแค่โทโรโระกับข้าวนะเพราะถ้าใส่ไข่เข้าไปอ่ะไข่มันกลบหมดเลยครับ ตอนแรกอ่านที่เขารีวิวกันเขาบอกว่าไอเนี่ยรสชาติจืดมากเป็นมันเหนียวเหนียวเนอะเนอะไม่อร่อยเลยซึ่งผมก็เคยกินนะรอบนั้นเอามาใส่อุด้งแต่ว่านั้นอ่ะ ผมกินแล้วมันไม่เหมือนอันนี้ไงอันเนี้ยกลิ่นปลามันชัดมากอันนั้นมันจืดจืดเหนียวเหนียวเฉยๆครับแต่พอทำให้มันมินิมอลมากๆอ่ะอย่างเงี้ยเอามากินกับข้าวเปล่าๆอ่ะโหกลิ่นแบบกลิ่นปลามันแบบชัดสุดๆอ่ะแต่ว่าพอใส่ไข่ดิบใส่โชยุเข้าไปนี่จบเลยนะ <laughs> กลบหมดเลยน่าจะต้องเพิ่มไอ้โทโรโระเยอะๆโอเคคลิปนี้แค่นี้ เรียกว่าอิ่มอร่อย ก็สุดท้ายฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยมี YouTube Facebook Instagram TikTok เป็ดเป็ด ทีวีเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย